บาบดีพี่น้องเมื่อนี้มาพ้บบากระเป๋าดีการเกษตรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่สวนคือเกา่าพี่น้องเมื่อนี้ออกมาฮดหมากเพชระะพี่น้องเอ้ยเพชรก็เริ่มแล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ยสิผ้าพี่น้องหลับส้มต้นมกเพชดแล้วก็มีมกแตงพี่น้องเอ้ยการเกษตรครั้งแรกของเบาดีเด้อพี่น้องเด้อผากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันถักท้ายคอมเมนต์สางสรรค์กันพี่น้องเอ้ยาบาวเดสิภาพประมต้นมะเพ็ดกันเลยนี่กำลังงามพี่น้องเอ้ยมะเพ็ดกะนี่แต่บุหัวเป็นพันยังเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องกันกษตรผมมีความโสดเด้อพี่น้องดอดเด้อบอกในเด้อ ดอกเพชรนี่มันเป็นพันธุ์ยังเนาะมันจีเป็นผมพี่น้องนี่ตามนี้เลยแต่ว่าบดเสมอกันพี่น้องเอ้ยอ่ามาพังนี้แบบรับส้มเด้อพี่น้องเด้ออืมเบลดีก็เคยปลูกเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยโอ้โหเป็นพันธุ์ยังเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาบอกเด้อพี่น้องเด้อแหลกความโลกส่วนเบาดี่มมีความโลกก็ยอมรับเลยวะบโ,โ,โ๊นี่ฟังนี่เป็นหมักแต้งพี่น้องเอ้สบายดีคือเกา่าพี่น้องเอ้ยบัวอยู่ทั้งฝังไทยและฝังลาวเด้อพี่น้องเด้อกำลังสางส่องเป็น ข้งแรกพี่น้องเอ้ยฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาดีการเกษตรฝากติดตามคอมเมนต์สงังสรรค์พี่น้องเอาคลิปนี้โจบไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย